หลังจากที่ทางการไทยนั้นอนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวจีน เดินทางเข้าประเทศไทยโดยฟรีวีซ่าก็มีมาประมาณสักเดือนสองเดือนแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามีตลอดไปนะฮะ ให้เฉพาะช่วง high season แล้วก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมว่ารัฐบาลจีนออกมาประกาศ ว่าเราจะให้ประเทศเหล่านี้เดินทางเข้าจีนได้โดยไม่ต้องทำวีซ่า ตอนนั้นคนไทยน้อยใจมาก เพราะว่าประเทศต่างๆ นานาเหล่านั้นไม่มีประเทศไทยอยู่มาวันนี้มีข่าวดี เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินออกมาเปิดเผย ออกมาบอกบอกว่าจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้ เราไปจีน พกพาสปอร์ตออกจากบ้านไปซื้อตั๋ว บินไปเลย ถ้าจองลงลงโรงแรมแล้วมีที่เที่ยว บินไปเลย เหมือนที่เราบินไปเที่ยวญี่ปุ่นทุกวันนี้ลองฟังท่านนายกฮะ
นโยบายของรัฐบาลนี้เราจะยกระดับความภาคภูมิใจของพาสปอร์ตไทยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้ดีก็ต้องเป็นการ ยก เรื่องของการขอวีซ่าทั้งสองประเทศ ซึ่งวันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ ว่าเขาจะมีการยกถาวร เริ่มต้นวันที่หนึ่งมีนาคม แสดงว่าไปกลับทั้งสองประเทศ ไม่ต้องมีวีซ่าซึ่งกันและกัน
หลังจากนักข่าวได้ ข่าวจากนายก เอาไปเสนอต่อ เชื่อไหมฮะ ว่ามันกลายเป็นกระแสไปที่โซเชียลของประเทศจีนอย่างรวดเร็ว ทางเพจลุยจีนออกมาเผยแพร่ข่าว นักข่าวจีนก็ไปยืนยันกับทางกระทรวงการต่างประเทศของจีน แล้วไปถามโฆษกต่างประเทศจีน หวังเหวินปิน ก็ได้ให้ข่าวว่าอะไร เบื้องต้นหัวหน้าคณะทำงานทั้งสองฝ่ายไทยจีนนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยอย่างใกล้ชิด ซึ่งเราก็หวังว่านโยบายการต่างประเทศดังกล่าวนั้นจะประกาศใช้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจากการที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนแถลงมาแบบนี้ ก็สรุปว่ามีการหารือกันเรื่องวีซ่าไทยจีนกันจริง แต่ยังไม่ได้มีการฟันธงว่าจะเริ่มหนึ่งมีนาคมนี้ไหม ยังคงต้องรอทางการฝ่ายจีนนั้นออกมาประกาศอย่างชัดเจนก่อนว่าจะฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวไทยจริงๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั้นออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ ยืนยันบอกว่ายังไม่มีอะไรต้องชี้แจงเพิ่มเติม เพราะว่าทั้งสองประเทศนั้นได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งคุณปราณปรีพหิทธานุกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ จะบินไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เร็วๆนี้ครับ มั่นใจว่าหนึ่งมีนาคมเนี่ยจะมีการยกเว้นวีซ่าถาวรให้กับคนไทย ซึ่งเรื่องนี้เรายังได้ทำงานร่วมกันมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ว่าสะดุดไปนะฮะ เออแล้วก็ ตั้งแต่เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยจึงได้สานต่อ แล้วก็ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา ทำให้ต่อเนื่อง มั่นใจว่า จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ แล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวครับ
ก็คงไม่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 มีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมครับนอกจากว่าเราเราคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะท่านรัฐมนตรีก็จะบินไปนะครับ ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับตรงนี้มั่นใจได้ว่าหนึ่งมีนาคมนะครับจะมีการ ยกเว้นวีซ่าถาวรของทั้งสองประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการทำงานกันมานานแล้วตั้งแต่สมัย ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านได้ทำมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้วก็มีการสะดุดแล้วก็ไม่มีการ ทำงานต่อตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือในการสำคัญในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองประเทศรวมถึงทั้งการสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวทั้งสองทางด้วย
เอาอย่างไรก็ตามครับหากนโยบายดังกล่าวนั้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยก็จะสามารถเข้าไปเที่ยวในประเทศจีนได้เป็นเวลา สามสิบ วันโดยไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าแต่อย่างใด นี่ฮะอันนี้คือข่าวดีของประเทศไทยแต่ว่าก็คงต้องอาศัยเวลาในการประสานอย่างชัดเจนนะฮะ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่อย่างไร อ่ะเอาล่ะ ลองดูครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวของจีนนั้น มาไทยเนี่ยก็ ถือได้ว่าน้อยลง เราจะไปเที่ยวจีนเราจะไปมากขึ้นจะเกิดส่งการส่งผลกระทบอะไรต่อเรื่องของรายได้ในการท่องเที่ยวในประเทศไทยหรือเปล่าคือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านต้องทำงานเพิ่มขึ้นนะฮะและทำงานให้หนักขึ้นคุณจำได้ไหมครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมติดตามข่าวเรื่องการชนกันของเครื่องบินที่สนามบินฮาเนดะมีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง มันเป็นความดีใจของพวกเรานะ แต่มันต้องเป็นความเสียใจและกังวลใจของรัฐบาลคุณทราบไหมครับว่าประมาณ เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์เดือนหน้า จะมีสายการบินที่ญี่ปุ่นสายการบินหนึ่งเปิดใหม่ชื่อว่า Air Japan ไม่ใช่ Japan Airlines นะ เป็น Low Cost Airline ของที่นั่น เป้าหมายของเขาคือมีรูทการบินไทยนาริตะหรือการบินไทยฮาเนดะผมไม่ทราบแต่มีการบินไทยโตเกียวอ่ะสุวรรณภูมิโตเกียวกรุงเทพโตเกียวอ่ะ บินสัปดาห์หนึ่งหยุดวันเดียวคือวันพุธ ค่าตั๋วเครื่องบิน ห้าพัน กว่าบาท เราจะสู้เขาได้ไหมล่ะ เพราะอย่างน้อยปกติแล้วเวลาเราบินไปญี่ปุ่นบางทีเราก็ใช้บริการสายการบินของการบินไทยของเราคืออันนี้นอกเรื่องมาแต่ยังอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะ มันจะกลายเป็นว่าจะเป็นการดึงดูดให้เรานั้นออกไปเที่ยวต่างประเทศกันมากขึ้น ซึ่งมันจะไม่สะท้อนตัวเลขที่แต่ก่อนมันดีเหลือเกินเพราะว่า คนไทยนั้นเที่ยวในประเทศไทยกันปีปีหนึ่งล้านล้านส่วนอีกสองล้านล้านคือชาวต่างชาติมาเที่ยวในเมืองไทยคือมันต้องเรียกคนมาเที่ยวในเมืองไทยให้มากยิ่งขึ้นประโยชน์มันจึงจะตกอยู่กับประเทศไทยเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ต่างประเทศ ต้องการให้คนไทยไปเที่ยวประเทศเขาบ้าง ซึ่งประโยชน์มันก็จะตกอยู่กับประเทศเขามากกว่าประเทศเรานี่คือสิ่งที่น่ากลัว